ด้านในตลาดคลองเตย ของขายเยอะมากเลยอ๋อมีเนี่ย นี่สโมสา ร้านน้ำ ร้านผลไม้สดร้านอาหารพม่าเยอะเลยซาโมซ่าเนี่ย ซาโมซ่าเต็มเลย มาถึงแล้วหมูจุ่ม หมูจุ่มก๋วยเตี๋ยวยำต้องมาเนี่ยมาคลองเตยต้องมากินที่นี่เลย โอ้ยหมากเขาก็มีนะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มากินข้าวต่อ มีแกง ไข่ต้มก็มี นี่เป็นตลาดคลองเตยเหมือนมาเที่ยวประเทศพม่าเลยทำไมลิ้นอย่างเงี้ยลูกฮะ ทำไมลิ้นอย่างเงี้ย สวัสดีจ้าวันนี้จะชวนมาเดินตลาดคลองเตยตลาดคลองเตยนี้อยู่ตรงข้ามศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยนะ เป็นตลาดที่ ชาวเมียนมาอยู่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวพามากิน หมูจุ่ม แล้วก็อาหารพม่านะจ๊ะ เราจะเดินเข้าไปในตลาดคลองเตยนะจ๊ะดูว่าของขายเยอะไหม ต้องมาครั้งแรกเหมือนกันตลาดคลองเตย เข้ามาก็จะเป็นร้านอาหาร ผลไม้ผักสด ขายของส่งก็มี นี่ด้านในตลาดคลองเตย ของขายเยอะมากเลยแต่ดีนะเขามีหลังคาร่มเดินแล้วไม่ร้อนลูกกล้วย20 บาท ผักเต็มเลยดูสิเนี่ย ผักสดๆใหม่ๆ โอ้นี่มะม่วง
อะไรไม่ว่าฝากตังค์ไม่ได้
เดินไป มีกล้วยด้วยกล้วยเยอะเลยอ่ะ กล้วยเยอะ35 บาทนู้น ตลาดใหญ่เลยเนี่ย เดินดูไปเรื่อยๆเป็นตลาดใหญ่อะ ดูแตงโมลูกละ50ตลาดใหญ่อะเนี่ย น่าเดิน เดินไป เดี๋ยวเดินดู เนี่ยมีเยอะเลยอ่ะหลายร้านเลยนะ แต่เขาไม่มีโต๊ะให้นั่งกินนะสิอ๋อมีเนี่ย โอ้ ดูสิ ตลาดใหญ่มากเลยอ่ะ ตลาดคลองเตย ผลไม้รากไม้เพียบ รถก็เยอะคนก็เยอะ ดูขนมเค้กฝอยทองขนมไทยๆก็เยอะนะ ขนมเยอะรถเยอะ ด้านหน้าก็เป็นตลาดสด ตลาดสดใหญ่เลยอะ ตลาดใหญ่เลยเนี่ยมาครั้งแรก โอ้ ของขายเยอะแยะราคาถูก ดูดิ เป็นรถเข็นก็มี รถเข็น เก๋ดี เป็นรถเข็นขายของก็มี หัวหอมหน่อไม้อู้เยอะ ดูสิ ตลาดใหญ่เดินไม่หวัดไม่ไหวเลย ตลาดคลองเตย นี่สโมสา หาหมูจุ่มอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาร้านหมูจุ่มพม่า โอ้นี่ เนี่ย ร้านหมูจุ่มพม่าก็มี ที่เป็นตลาดพม่าอีกเลยเนี่ย พอๆกับตลาดพระโขนงเลย ดูผลไม้ดิ เยอะแยะมากเลยอ่ะ 12 บาทเองถูกจัง ไป เราจะค้นหาอาหารพม่า จะเดินหาอาหารพม่ากิน อันนี้เป็นอาหารไทย ขนมจีน ไปเดินต่อไป ทั้งรถเข็นทั้งร้านค้าทั้งมอเตอร์ไซค์วิ่งกัน ขวักไขว่เลย ร้านน้ำผลไม้สด ไก่ ไปต่อไปหาร้านหมูจุ่มก่อนกินข้าวอาหารเมียนมา หมวกเวียดนามก็มี ไป เดินขึ้นมาดูด้านบน ดูร้านหมูจุ่ม แต่ด้านนี้น่าจะเป็นพวกอาหารสดอ่ะ นี่ด้านนี้ด้านบนนี้จะเป็นอาหารสดทั้งนั้นเลย อาหารสดคลองเตย นี่ก็อาหารเมียนมาเนี่ย นี่อาหารไทย เขาบอกว่าอยู่ใต้บันได ร้านหมูจุ่มอยู่ใต้บันไดนะจ๊ะ โอ้ นี่ ถึงแล้ว นี่ป่ะ อาหารเมียนมาทั้งนั้นเลยเนี่ย อาหารเมียนมาทั้งนั้นเลย พวก มีร้านอาหารพม่าเยอะเลยซาโมซ่า เนี่ยร้านซาโมซ่าก็มี เสื้อผ้าก็มีเยอะ เหมือนมาเที่ยวเมียนมาเลยดูสิ ร้านขาย อาหารเมียนมาเต็มเลยมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ ดูสิเนี่ย ซาโมซ่าเต็มเลย หมูจุ่ม เยอะแยะ ขายหมูจุ่มด้วย ไปยังหาร้านไม่เจอไม่รู้ร้านอยู่ตรงไหน ร้านหมูจุ่ม เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆรอบๆเดี๋ยวก็เจอเอง ร้านอาหารเมียนมาไม่ได้ไปเมียนมาก็ต้อง มากินแถวคลองเตยเนี่ยแหละ อุ้ยหมากเขาก็มีนะเนี่ย เดี๋ยวกินหมากเขาหน่อย ดูเนี่ย หนุ่มๆพม่า นี่ก็อาหารพม่าทั้งนั้นเลย นี่เป็นพม่า เมืองเมียนมาแห่งที่สองเลยนะเนี่ย เมืองเมียนมาแห่งที่สองเลยอ่ะ คนไทยก็ไม่เห็นเลย ดูนี่ ขายอาหารทรงอาหารสด สงสัยเป็นเจ้าของด้วยไม่แน่เลย น้องๆเมียนมา ไปดูสิ ไปดูร้านจุ่ม ไก่สด กาดดอง ร้านน้ำก็มี ตามหาร้านหมูจุ่มต่อไป มาถึงแล้วหมูจุ่ม หมูจุ่ม ดูสิเนี่ย อ๋อโอเคมีน้ำจิ้มด้วยนี่น้ำจิ้ม น่ากินอ่ะ น่ากิน นะ นี่ น่ากิน แซ่บหลายเลยนะแซ่บหลาย ก๋วยเตี๋ยวยำมันต้องมาเนี่ยมาคลองเตยต้องมากินที่นี่เลย อิ่มแล้วใครมาตลาดคลองเตยอย่าลืมนะมากิน ร้านนี้มีอยู่ร้านเดียว ร้านมิงเล ร้านมิงเลอย่าลืมมากินกันนะจ๊ะทำอร่อยสะอาดด้วย เสร็จแล้วเราก็มากินข้าวต่อ นี่แกงหอยไข่ต้มก็มี นี่เป็นกุ้ง ปลา เยอะแยะเลย ตอนนี้ มัน โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย ข้าวแกง แกงปลาแกงกุ้ง นี่อาหารเมียนมา ปลาสวาย ผัดกุ้งออกจะมันๆหน่อยนะจ๊ะ ตลาดคลองเตยเหมือน มาเที่ยวประเทศพม่าเลย บรรยากาศด้านล่าง ตลาดคลองเตย ไปต่อ กินอาหารเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปกิน ร้านชาโรตีโอ่ง ตรงนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งมีขายน้ำอ้อยด้วย น้ำอ้อยก็มี พวกขนม กล่องขนม โหลก็มี เดี๋ยวไปร้านชาโรตีโอ่งอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน ไปมาเดินมุมนี้หาร้านขายชา กินหมูจุ่มเสร็จแล้วก็มากิน ก๋วยเตี๋ยวคลุกก๋วยเตี๋ยวคลุกเสร็จแล้วเราก็มากิน ข้าวเมียนมากินข้าวเมียนมาเสร็จแล้วเราจะไปต่อด้วย ชาเมียนมากันนะจ๊ะ ไปต่อ ก๋วยเตี๋ยวก็มี ปลาตั้งโก ตลาด ผลไม้รากไม้เยอะแยะไปหมด เหมือนมาเที่ยวพม่าเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพม่าคุยก็คุยกันภาษาพม่าทั้งนั้นเลย สื่อสารกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็ไม่ค่อยพูด ภาษาไทยเขาก็บางคนเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ร้านขนม ถุงละ20ร้านขายส่ง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายส่ง ขนมถุงละ20เนี่ยทำไมลิ้นเป็นอย่างนี้อะลูก ฮะ ทำไมลิ้นเป็นอย่างนี้เอาเข้าไม่ได้อะลิ้นเป็นแผลเหรอ ลิ้นเป็นร้อนในเปล่า เนี่ยตลาดคลองเตยก็เป็นตลาดใหญ่นะใครมาเที่ยวตลาดคลองเตยก็สะดวกสบายนะนั่งรถสาย107ถึงเลย ผู้สูงอายุก็ครึ่งราคา ลองมาเที่ยวกันนะจ๊ะเหมือนมาเที่ยวพม่าเลยมีแต่คนพม่าทั้งนั้นเลย ก็ลองมาเที่ยวกันตลาดคลองเตย ของถูกผลไม้ถูกแต่คนขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมียนมากันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า
กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณครับ